สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางเข้าเมืองด้วยสายรถไฟ Access Express สายสีส้มนั่นเองนะครับ ซึ่งสายนี้จุดเด่นก็คือว่าเขาจะไปถึงสถานี asakusa ได้เลยนะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยพักอยู่ที่ asakusa ใกล้ๆวัดเซนโซจินะครับ วันนี้เราก็เดินทางเข้าเมืองจากสนามบิน narita นะครับ เข้าไปที่ในเมืองตรงไปถึง asakusa ได้เลย ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ ซึ่งที่พักของเราก็สามารถเดินออกมาจากตัวรถไฟฟ้าได้ไม่ไกลเลยนะครับ และเราก็ไปต่อกันที่ซื้อตัวบัตรนะครับ Pasmo Passport นะครับ ซึ่งเราสามารถเติมเงินได้ที่ตู้นะครับ โดยการไปจิ้มเลือกภาษาไทย แล้วก็ใส่บัตร Pasmo Passport ลงไปนะครับ แล้วก็เติมเงินมี 1,000 เยน 2,000 เยนแบบนี้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกจำนวนเงินเนาะ ทีนี้เรื่องของ Pasmo Passport นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้บัตร IC นะครับ ไม่สามารถที่จะซื้อได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าชิปขาดแคลนนะครับ เขาเลยหยุดจำหน่ายก่อน จะสามารถซื้อเป็นบัตร Pasmo Passport เท่านั้นนะครับ ซึ่ง Pasmo Passport นะครับ ไม่ได้ซื้อได้ทุกสถานีนะครับ ของพวกเราซื้อที่อุเอโนะนะครับ